พูดถึงการประลองความเร็วนะครับ ผมว่ามันมีมานานมากๆแล้วนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็บอกเลยนะว่าการที่เราแบบว่ามาสู้ฟาดฟันกันด้วยความเร็วเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เร้าใจไม่น้อยเลยนะจริงไหมที่สำคัญนะครับ ถ้าพูดถึงการประลองความเร็วเนี่ยเราก็จะนึกถึงสนามใช่ปะสนามมันก็จะมีหลายๆแบบนะฮะ ก็จะเป็นในเรื่องของ circuit ทางเรียบนะครับ แล้วก็ drag bike แล้วก็ยันสนามแบบว่าแรลลี่มอเตอร์คอร์สอะไรก็ว่ากันไป แต่สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าพูดถึงสไตล์ทางตรง drag bike ที่ผมหลงใหลและก็ชื่นชอบนะครับ เราก็จะนึกถึงสนามคลองห้าใช่ปะสนามคลองสิบสี่ แล้วก็ที่โด่งดังทุกๆวันนี้ก็สนามบุรีรัมย์พันเมตร Dragster นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันของนักซิ่งหลายๆคนนะที่อยากไปลองสนามบุรีรัมย์กันนะครับ ถ้าจะพูดถึงการแข่งขันกันที่วัดกันแบบว่าสนุกๆในยุคนั้นนะฮะ ก็คือผมจะเล่าเท้าความกลับไปในยุค เก้าสิบ กันแล้วกัน ซึ่งสมัยนั้นมันก็มีสนามหลายสนามนะที่ว่าเปิดใช้บริการอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบ feeling แบบว่าความสนุกความมันความสะใจต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ และวันนี้นะครับผมจะเล่าเรื่องตำนานให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสนามแข่งในตำนานที่หนึ่งนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางสายมรณะนะครับ คลองข่อยครับ
สายเกมไม่ควรพลาดนะครับ แอท เจ็ดแปดเก้า ฟันจีนะครับ บอกเลยว่าเกมเล่นง่ายๆ ได้ point จริงๆเลยนะครับ ถ้าสนใจอย่าลืมนะครับ แอท เจ็ดแปดเก้า ฟันจี ชื่อนี้การันตีแน่นอน
ถ้าจะพูดถึงคลองข่อยหลายๆคนอาจจะรู้จัก หรือไม่รู้จักก็ตาม และคงคิดว่ามันเป็นแค่สถานที่ธรรมดาที่หนึ่ง แต่ที่จริงแล้วนะครับมีสิ่งที่พิเศษในเรื่องของโครงสร้างของมัน โครงสร้างในที่นี้หมายถึงว่าก็ตัวถนนรอบๆคลองนั่นแหละฮะ มีระยะทางนะครับ บอกเลยว่าเด็กแว้นสายซิ่งที่หลงไหลในความแรงในยุคนั้นนะครับ ต่างก็หลงรัก ซึ่งมันมีระยะทางตรงสวยๆ มีขนาดยาว หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ซึ่งมีระยะทางที่เพียงพอนะครับในการประลองความเร็วกันนะฮะ ขณะในสนามแข่งนะครับ ก็ยังมีการแข่งแบบว่า สองร้อย เมตรใช่ไหมกับ สี่ร้อย เมตร แต่อันนี้คือ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ คือมันสุดจริงๆนะฮะ และสองข้างทางนะครับ ก็เป็นทุ่งนาโล่งๆนะครับ ไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่ๆที่คอยปิดกั้นทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ ซึ่งมันเหมือนออกแบบมาเพื่อการนี้จริงๆนะครับสำหรับคลองข่อย และถ้าทุกๆคนได้เห็นภาพดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะทราบกันเลยว่าสมัยก่อนในเรื่องการแข่งขันหลังถนนเนี่ยฮะ มันได้รับความนิยมแบบสุดๆ ก็คือแบบถึงคุณไม่แข่งอ่ะ คุณก็มานั่งดูนั่งชมก็ก็ฟินแล้วอ่ะ พอจะเข้าใจความหมายใช่ไหมฮะ หรือว่าถ้าคุณอยากจะแข่งนะครับ คุณก็ต้องมีประสบการณ์ฝีมือที่พอตัวนะครับ แล้วก็ต้องมีทีมงานหรือเรียกว่าช่างดูแลรถประจำนะฮะ ก็คือเป็นคนที่โมรถให้กับเรานะครับ แล้วเป็นคนที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างชื่อเสียงให้กับ รถคันนั้นๆด้วยนะครับและถ้าพูดถึงการแข่งหลังถนนผิดกฎหมายนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือตำรวจอย่างแน่นอนนะครับซึ่งในยุคนั้นนะฮะพวกตำรวจก็มีการกวดขันบ้างนะครับแต่ไม่ค่อยเข้มงวดหรือว่าเข้มแบบจัดๆเหมือนปัจจุบันนะฮะปัจจุบันบางครั้งก็จอดเฉยๆก็เสี่ยงแล้วก็รู้สึกหนาวๆร้อนๆนะครับจึงทำให้การแข่งขันหลังถนนเนี่ยได้รับความนิยมไปทั่วประเทศนะครับแต่ก็มีบ้างนะฮะที่แบบว่ามาไล่จับแต่ก็ยังน้อยกว่าปัจจุบันนะ คลองข่อยเนี่ยผมว่ามันเป็นสถานที่ที่ตอบโจทย์ คนแบบที่รักในเรื่องของความแรงมากๆแล้วก็ไม่มีที่ปลดปล่อยนะครับก็มาปล่อยที่นี่ระยะทางตรงๆ หนึ่งจุดห้า กิโลซึ่งผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เออเว้ยฉันก็อยากสัมผัสบ้างจังเพราะว่าที่เห็นภาพในรูปต่างๆที่ผมขึ้นอยู่ณตอนนี้นะครับมันทำให้นึกถึงแบบ เออมันสุดจริงๆว่ะในสมัยนั้นมันเป็นอะไรที่เป็นการใช้ชีวิตที่แบบดูฟรีดอมดูอิสระมากๆเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ ดีไม่น้อยเลย ส่วนในเรื่องการแข่งขันแต่ละรายการนะครับก็คงจะเหมือนกับสมัยนี้นะฮะที่แยกเป็น segment นะครับก็ประมาณว่ารถเล็กเจอรถเล็กรถใหญ่เจอรถใหญ่นะครับอย่างรถเล็กก็พวกรถ รถไปบ้านรถกระเทยอะไรเงี้ยหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับส่วนรถใหญ่ในที่นี้ก็หมายถึงว่ารถสปอร์ตหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับก็ตามพิกัดเนาะในเรื่องการแข่งขันนะครับเขาแข่งขันกันแบบจริงจังนะฮะมีการเดิมพันนะครับไม่ว่าจะด้วยชื่อเสียงนะครับ รถต่างๆแพ้กินรถแพ้เผาเบาะเผายางอะไรพวกนี้นะฮะหรือแม้กระทั่งแพ้เสียแฟนครับ ก็ตามนั้นแหละฮะ ถ้าแพ้ก็มาเป็นของเราซะดีๆนะแฟนนายอ่ะส่วนแข่งอีกแบบหนึ่งก็เป็นรอบเหมานะครับแบบฟรีสไตล์ก็ใครจะลงก็ลงจะเล่นก็เล่นจะขับอะไรพวกนี้ก็เหมือนปัจจุบันนั่นแหละฮะไม่ต่างกันมากหรอกนะครับถ้าพูดถึงการวัดความเร็วกันนะครับมันก็ย่อมมีการสูญเสียเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตหรือว่าพิการอะไรเป็นต้น ก็เสียชีวิตกันเกือบทุกอาทิตย์นะครับในการขี่ประลองความเร็วกันนะฮะ เพราะการขับขี่ในบางครั้งนะครับมันไม่มีระเบียบไม่มีแบบว่ากฎเกณฑ์อะไรต่างๆมันเป็นหลังถนนเนาะมันเป็นผิดกฎหมายก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์เคร่งครัดอะไรขนาดนั้นนะครับอาจทำให้มีการเสียหลักนะครับหรือประสานงานกันก็มีอันนี้ฟังลุงเขาเล่ามานะครับผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หรอก <laughs> แต่ก็อย่างว่าแหละครับสำหรับคนที่รักในความเร็วนะครับผมว่าคลองข่อยมันคือสถานที่ในฝันของลูกผู้ชายสายซิ่งหลายๆคนในช่วงชีวิตในตอนนั้นนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าช่วงวันหยุดนะครับก็จะมานัดรวมตัวกันเป็นร้อยๆคันเลยนะฮะถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความทรงจำที่ดีของวัยโจชาวแว้นในยุค เก้าสิบ เป็นอย่างดีนะครับและสามารถ เล่าประสบการณ์ต่างๆที่เคยเจอมาในตอนนั้นให้ลูกให้หลานฟังแบบ สนุกอ่ะก็คือแบบแค่คนเล่าก็สนุกคนฟังก็โอเคแล้วอ่ะเอานะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าตำนาน สองทีในอาทิตย์นี้ ก็ขอขอบคุณที่มาจากกลุ่มตำนาน drag bike ประเทศไทยนะครับ ที่ทำให้ผมได้ภาพประกอบต่างๆ และข้อมูลบางส่วนนำมาเล่านำมาถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่ยุคใหม่ ที่ไม่เคยรู้กันมาก่อนนะครับ ว่ามันมีแบบนี้หรอ และก็สามารถทำให้คนรุ่นเก่านะครับ ได้หอมหวนนึกถึงอดีตอันแสนหอมหวาน และถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับ แอท เจ็ดแปดเก้า ฟันจี นะครับ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ